สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ATV ช่างเคมอเตอร์นะคะ ศูนย์รวมรถไฟฟ้ารถ ATV จำหน่ายอะไหล่พร้อมรับซ่อม พิกัดตั้งอยู่ที่ตลาดปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0985590211 นะคะ วันนี้ช่างเคเตรียมจัดส่ง Klion Commander 150 X Cross นะคะ พร้อมหางลากตัดหญ้า DIY ตัวนี้จะเป็นใบพัดใบตัดเดี่ยวนะคะ วางเครื่อง Honda GX 200 วางเครื่อง Honda GX 200 นะคะ เตรียมจัดส่งปากช่องนะคะ เตรียมจัดส่งปากช่อง เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ช่างเคเตรียมรถพร้อมแล้ว เช็คสภาพเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบ และคันนี้เป็นคันเร่งบิด แปลงคันเร่งบิดให้นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของชาวสวน เตรียมเรียบร้อยตัวนี้จะเป็นดำเขียว เตรียมจัดส่งนะคะพรุ่งนี้ลูกค้าเตรียมรอรับได้เลยนะคะ จัดส่งถึงที่พร้อมแนะนำการใช้งานนะคะ โดยช่างเคมอเตอร์ 0985590211 0985590211 จัดส่งพร้อมแนะนำการใช้งานนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ